ก็กราบสวัสดีนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปฆาตกรนะครับ หรือว่าแมป หนีฆาตกรว่าใครเป็นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแมปนี้มานานนะครับ เพราะว่าผมแบบมีแต่เล่นแบบอะไรนะ Stand Up Light แบบ บางทีก็แบบอะไรนะ A Untitled อะไรนะครับ อ่า ขึ้นรูปเรียบร้อยนะครับ ก็แล้วก็จะเป็นอะไรนะ แมสซิตี้ไม่เอาดิแมสซิตี้ไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น อะไรอีกนะ แล้วก็จะเป็น map ที่ผมเล่นตลอดก็คือเป็น map อะไรนะ map ตามอื่นที่ผมเล่นตาม เอฟ ซี ผมนะครับ ก็ map นี้ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าเจอ Among Us นะครับ เฮ้ย ไอ I like you คาชิ <laughs> อยู่ดีๆผมก็พิมพ์ได้ปกติผมไม่ค่อยพิมพ์ได้เท่าไหร่นะครับ อ่า Among Us สีแดง ทุกคนวิ่ง เจอ ทุกคนครับผมเจอ ผมได้เจออะไรนะ ได้เจอ Imposter นะครับ ผมเจอ Imposter Imposter นะครับ เย้ yes อ่า เอ้ย เอาจริงดิ ไม่เอาอะ อะไรคือคาชิ อ่า อ่า โอ้ยเสียว โคตรเสียวเลยนะทุกคน อ่ะ โอ้โห ฆาตกรฆาตกรโดนยิงเหรอเนี่ยโดนโดนโหวตนับโดนโยนออกจาก เครื่องบิน สีแดงสีแดงโดนโยนออกจากเครื่องบินบินนะครับ โคตรตลกเลยครับโดนโยนออกไปนะครับ เคยจำได้ไหมครับอมองอัดโยนได้นะแต่ว่าอันนี้ยิงเอานะยิงเอาเลย <coughs> ถ้าเมื่อไหร่ผมได้เล่นเป็นฆาตกรหนึ่งครั้งผมก็จะจบคลิปไปเลยนะครับหรือว่าผมจะเล่นต่อก็ได้นะครับ สีแดงโดนยิงเฉยนะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อโดนยิงนะครับอ่าต่อไปมามาดูกันว่าใครจะเป็นฆาตกรนะครับ อ้าวเฮ้ย ผมผมได้เป็น ผมได้เป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับก็ต่อไปผมก็จะตามหาฆาตกรนะครับ no you อะไรบู นะครับก็ ผมจะลองดูว่าใครจะเป็นฆาตกรนะครับเออ ไม่เอาผมละกันนะครับ มันมีไฟติด ผมได้ยินเสียงค่ะ เมื่อกี้เอ้ย มีคนฆ่ากันครับ จังหวะนี้ครับอ่าซ้ายขวาซ้ายไม่มีคนอยู่ เฮ้ย โอ้ ฮีโร่ฮีโร่ Among Us โอ้โหทุกคน ทำไมมันโหดอย่างนี้นะ แบ็ค สีดำหรือเปล่า คนร้ายนะ นี่ไงสีดำ <laughs> ทำไมผมไม่ได้เล่นเป็นฆาตกรนะผมขอลองเล่นเป็นฆาตกรก่อนนะครับอ่า บลูมันเขียนไงวะแคปคิดก่อนอ๋อ บลู บลู เดอะฮีโร่ ว่าเรา สีอะไรนะสีน้ำเงิน <coughs> ผมคือสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้ามันเขียนไงผมจำไม่ได้ละ แต่ผมสามารถเขียน อะไรคือคาเจ แน่นอน ผมก็ขออภัยที่ผมหายไปนานนะครับก็ ติดสอบนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมตอนนี้มันเสร็จเรียบร้อยนะบางคลิปอ่ะ มาโอ้ น่า ไม่ได้เป็นอีกแล้ว อะไรคือแคทจี สีเขียวน่าสงสัยอะทุกคน ยังไม่มีคนฆ่ากันเลยนะอย่ามาลงที่ผมแล้วกัน เอิ่ม นี่ใช่ฆาตกรไหมเนี่ย มันคือกุญแจหรือว่า อะกุญแจเหรอ หาจากไหน กุญแจหาจากไหนทุกคน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ทุกคนแบบนี้มีกุญแจแล้วเหรอเขาลงไปไหนกันหมดละ นี่ผมแป๊บขอเก็บเหรียญลูกอมนี้ก่อนละกันนะครับ <coughs> อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆโอ้ย เดี๋ยวผมละกันนะมัน เอ้ย เฮ้ย ยิง อ้า แบบ เอ๊ะ help help imposter เออ สวย <laughs> สุดยอดเลยนะ ผมยังไม่ได้เป็นฆาตกรเลยนะ ทำไม ฮีโร่คือใครยังไม่รู้เลย L R H ใช่ไหม นี่ไง แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นฆาตกรนะ แล้วก็เป็นคนยิง เอา มานะโม นะโมขับรถแต่งกันไม่จริงๆตื้อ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 ทบาทขับรถใต้นิ่งนิ่งทบายนิ่งทบาทขับมอเตอร์ไซค์ถูกใจโอ้โหตึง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  เย้ได้เป็นแล้วเว้ย แล้วใครเป็น แล้วใครเป็นเนี่ย เอ้ย อย่าตามเรามา ใครเนี่ยอุ้ย อืม จับปืนมาแล้วมันยิงนะอ่ะเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมเริ่มนะไป เออจบตอนนี้กันอ่ะจบจบตอนนี้อ่ะจบจบ ที่ผมโดนคนไหนจำไม่ได้ละ อ่าจำไม่ได้นะเออ น่าจะ คนนี้หรือเปล่าอ่ะใช่ไหม เค เอช ไอ หรือเปล่าหรือใคร จำไม่ค่อยได้นะโอ้ลืม อ่าสำหรับพิมพ์นี้นี่คืออะไรด่านที่สอง เออมันคืออะไรนะคนนี่อาจอยู่ไหมเนี่ยเอออาจอยู่ ฮะ นี่คือย้ายแมป นะ ย้ายแมปเหรอ มันคือย้ายแมปหรือเปล่าทุกคน มันคืออะไร อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ขอลาตัวหรือตัวว่าจำไม่ได้ละ ขอตัวลาไปก่อนละกัน ขอลาตัวตัว โอ้ย จบคลิปนี้จบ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  เพลง เพลง เพลงมันดัง เพลง อืม แป๊บขอขอเล่นแมปนี้ก่อนมันคืออะไร <coughs> บอกแมปผมบอกด้วยนะครับ มันคือแมปอะไร ผมตายได้เพราะว่าผมมีไฟ อืม ลูฟี่เรา ลูฟี่หมวกฟาง อ่าฆาตกรเออไม่อยู่แล้วครับ โอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่อยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ